สวัสดีค่ะ วันนี้งานแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา จะมีเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ มาแนะนำค่ะ นั่นก็คือวิธีการสุมยาค่ะ การสุมยานะคะ เป็นการพาความร้อนชื้นนะคะ จากไอน้ำ จากสมุนไพรที่มีน้ำมันหอมระเหยนะคะ ไปช่วยขยายทางเดินหายใจนะคะ เพื่อให้หายใจได้สะดวกโล่งยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งการสุมยานี้นะคะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยนะคะที่มีเสมหะมากในปอดนะคะ มีอาการไอหรือมีอาการจามนะคะ หรือมีอาการปวดศีรษะจากไมเกรนนะคะ สามารถใช้วิธีการสุมยานะคะ รักษาได้ค่ะ หลักในการเลือกสมุนไพรในการสุมยานะคะ วันนี้นะคะเราจะใช้สมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน และมีน้ำมันหอมระเหยมากค่ะ ยกตัวอย่างเช่นขิงค่ะ ตะไคร้ค่ะ ข่าค่ะ มะกรูดค่ะ หอมแดงค่ะ และใบกะเพราค่ะ ซึ่งสมุนไพรเหล่านี้นะคะ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ ช่วยให้ทางเดินหายใจโล่งนะคะ แล้วก็ช่วยขยายหลอดลมค่ะ สำหรับวิธีการสุมยานะคะ นำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ มาล้างให้สะอาดค่ะ จากนั้นนำไปหั่นนะคะ แล้วก็ทุบพอหยาบค่ะ นำสมุนไพรทั้งหมดใส่กะละมังนะคะ เทน้ำร้อนพอประมาณค่ะ จากนั้นก้มศีรษะลงนะคะ สูดลมไอน้ำที่ลอยขึ้นมาพอให้ได้กลิ่น คลุมศีรษะไว้ประมาณ 15-30 นาทีค่ะ ให้ทำวันละ 2 ครั้ง เช้าเย็นหรือตามสะดวกค่ะ ข้อควรระวังนะคะ หากน้ำร้อนเกินไปนะคะ อาจจะทำให้ผิวระคายเคือง ควรทดสอบความร้อนก่อนการสุมยาค่ะ จะเห็นได้ว่าสมุนไพรที่เรานำมาใช้ในการสุมยาในวันนี้นะคะ สามารถหาได้ง่ายตามท้องตลาดค่ะ หากท่านใดมีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามได้ที่งานแพทย์แผนไทย โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมา โทร 044-395-000 ต่อ 4101 ค่ะ ขอบคุณค่ะ